เดี๋ยวสดตรงไปที่ผู้สื่อข่าวพิเศษประจำรายการ Money Shot ของเรา คุณปุ๋ยมาทินีเผ่าจำรูญนะครับ สวัสดีครับปุ๋ยครับ
สวัสดีค่ะพี่ยุทธค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ
เอาเรื่องทรัมป์ก่อนดีไหม จะทำอะไรไทยหรือเปล่าเนี่ย
ดีค่ะ <laughs> ก็เป็นความหวั่นวิตกของหลายๆฝ่ายเหมือนกันนะคะหลังจากที่ทรัมป์ผู้นำสหรัฐเนี่ยได้มีการลงนามในคำสั่งพิเศษเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วเพื่อยกระดับการใช้กฎหมายทางการค้าแล้วก็แก้ปัญหาขาดดุลตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วโฟกัสมันอยู่ตรงที่ว่าสหรัฐเขาจะจับตาเป็นพิเศษสำหรับประเทศที่เขาค้าขายด้วยแล้วก็เขาขาดดุลเยอะๆซึ่งเขาก็จะเพ่งเล็งในลักษณะที่ว่าเอ๊ะทำการค้าอย่างแฟร์หรือเปล่า
อืม ครับ
มีปัญหาไหมนะคะหรือว่ามีการพยายามที่จะ
ครับ
พยายามทำให้ค่าเงินอ่อนค่าลงเพื่อจะได้ขายของได้เยอะๆอะไรลักษณะนี้ถือว่าเป็นลักษณะที่
อืม ครับ
ถือว่าไม่แฟร์กับสหรัฐเขาก็จะจับตาซึ่งจะจับตาเนี่ยทั้งหมดที่อยู่ใน list เนี่ยที่มีออกมาเนี่ยประมาณ16รายชื่อประเทศ
ครับ
นะคะใหญ่ๆเลยก็จะมีจีนนะคะมีเม็กซิโก
อืม
หลายๆประเทศเลยที่สหรัฐเขาขาดดุลด้วยและดันไปมีไทยอยู่ในนั้นด้วย
ครับ อา
ถึงแม้ว่าจะเป็นลำดับที่ท้ายประมาณลำดับที่11ก็ตามนะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ย
นะครับ ครับ
ก็เป็นความเป็นห่วงของหลายๆฝ่ายรวมถึงภาคเอกชน
ครับ
นะคะก็เลยได้คุยกับทาง คุณนพพรเทพสิทธาค่ะประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยคุณนพพรบอกว่าอย่างนี้พี่ยุทธบอกว่าได้พยายามส่งสัญญาณเนี้ยเตือนมาทางรัฐบาลไทยเนี่ยหลายต่อหลายครั้งแล้วเพราะว่าการที่รัฐบาลเขาประกาศชัดเจนเลยว่าเขามีนโยบายสหรัฐอเมริกาก่อนให้ความสำคัญกับนโยบายของสหรัฐเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะตามมาในหลายๆรูปแบบ
อืม ครับ อืม
แล้วการที่ไทยเนี่ยไปเกินดุลการค้ากับเขาล่าสุดเนี่ยเกินดุลอยู่ประมาณหมื่นกว่าล้านนะคะตัวเลขกลมๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยู่ในข่าย16ประเทศด้วย
ครับ อืมๆ
ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าหากว่ามีสหรัฐเนี่ยดำเนินการกับไทยจริงๆเนี่ย
ครับ
มันก็จะกระทบกับสินค้าส่งออกไทยไปหลายกลุ่มเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ไทยมีปัญหาที่สหรัฐเขาจับตาหลายเรื่องอย่างที่เราทราบกันเรื่องแรงงานเรื่องทรัพย์สินทางปัญญา
อืม ครับ
ตัวนี้มันก็เป็นตัวหนึ่งที่เขาจะต้องมาดูอยู่แล้วก็เชื่อว่าถ้าหากว่าเขาจะมีการดำเนินการนะ
อืม
เพื่อจะแก้ปัญหากับประเทศพวกนี้ก็จะมีสี่ลักษณะ
ครับ
ลักษณะแรกก็คือหยุดการนำเข้าสินค้าจากเอกชนเป็นรายบริษัท
ครับ
ที่เขาสงสัยอันนี้ลำดับต้นเลยก็จะหยุดกับเอกชนเป็นรายๆไป
ครับ
นะคะอันที่สองก็คืองด GSP
อืม
สิทธิพิเศษทางด้านศุลกากรเนี่ยจะงดให้
ครับ
นะคะลำดับที่3แรงขึ้นมาหน่อยก็คือเพิ่มภาษีนำเข้าและอันสุดท้ายก็คือการห้ามนำเข้าสินค้า
อืม อืม
อันนี้เราประกาศออกมา16ประเทศตอนนี้ก็กำลัง
ครับ
พยายามอย่างยิ่งยวดเลยนะคะที่จะแก้ปัญหาล่าสุดเนี่ย ทางจีนเนี่ยก็บอกว่ากำลังคุยกับสหรัฐอยู่
ครับ
นะคะ ตรงนี้แล้วก็เลยไปถามกับทางนักข่าวก็เลยไปถามรัฐมนตรีคลังถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับ
คุณอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์คุณอภิศักดิ์บอกว่าเดี๋ยวต้องดูผลจากการเจรจาระหว่างสหรัฐและจีนนะคะเราคงจะต้องตามแนวอย่างนั้นเหมือนกัน
อืม ครับ ต้องลุ้นว่าจะโดนไม้ไหนกันแน่นะครับ
ใช่ค่ะ
ดีที่สุดผมคิดว่าการเจรจาเนี่ยยังพอมีลุ้นนะครับเดี๋ยว
ถูกต้องค่ะ
ดูพี่ใหญ่ก่อนแล้วกันนะ
ใช่ค่ะ
ที่ได้ดุลการค้าสหรัฐเยอะๆอย่างจีนนะว่าผลการเจรจาออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ
จีนค่ะจีน ใช่ค่ะ
ขอขยับไปดูเรื่องเมื่อเช้าเลยครับท่านนายกไปเปิดรถไฟฟ้าสายสีเขียวใช่ไหมครับปุ๋ย
ใช่ค่ะเป็นส่วนต่อขยายนะคะพี่ยุทธส่วนต่อขยายแบริ่งสมุทรปราการ
อืม
ซึ่งนายกเปิดเนี่ยอันนี้มันเป็นสถานีแรกที่เขาขยายออกไปจริงๆมันจะมีทั้งหมดประมาณ9สถานี 13 กิโลเมตร
เออดีดี ครับ
สถานีแรกที่นายกไปเปิดเมื่อเช้านี้ก็คือสำโรงถึงแบริ่ง
ครับ
แบริ่งถึงสำโรงค่ะอันนี้คือ1กิโลเมตรนะคะ
ครับ อ่า
พอนายกเปิดตอนเช้าปุ๊บบ่ายโมงตรงก็เริ่มเปิดให้ประชาชนใช้บริการร่วมทดลองนั่งฟรี
ครับ
ฟรีไปจนถึง30เมษายนนี้นะคะและหลังจากนั้นเขาก็จะไปคิดดูว่าเอ๊ะไอ้ส่วนนี้จะคิดราคายังไง
อืม ครับ อ่า
ไอ้ส่วน9สถานีที่จะเปิดเนี่ยนะคะไปจนถึงสถานีเคหะสมุทรปราการเนี่ย
ครับ
เขาก็คาดว่าจะเปิดได้ครบทั้งหมดเลยในช่วงปลายปี 2561 ค่ะพี่ยุทธ
ถือเป็นข่าวดีนะครับ เอาละครับขออนุญาตปิดท้ายด้วยอีเวนท์ที่จะเกิดขึ้นในวันพุธนี้หน่อยครับปุ๋ยครับสำคัญแค่ไหนสำคัญยังไงเรื่องระเบียงเศรษฐกิจใช่ไหมครับปุ๋ย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็จะเป็นวันที่ท่านนายกนะคะได้มีกำหนดแล้วที่จะเดินทางไปที่อู่ตะเภา
อืม
นะคะอู่ตะเภาเนี่ยมันก็เป็น1ใน 3-4 จังหวัดที่อยู่ในเขต EEC
ครับ
พื้นที่เขตระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก
อ่า
ไปทำไมท่านจะไปพบกับนักธุรกิจรายใหญ่ด้วย
ครับ
แล้วก็ไปติดตามดูเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน
อืม
2โครงการแรก2โครงการหลักสำหรับพื้นที่นี้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภา
อ่า
แล้วก็การพัฒนารถไฟความเร็วสูงกรุงเทพระยองนะคะอันนี้มันก็จะมีความชัดเจนขึ้นมาก็มีกำหนดการออกมาชัดเจนแล้ว
ครับ อ่า
ทีนี้จุดที่อยากจะให้มองนิดเดียวนะคะก็คือว่าอันนี้มันมีความชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมันมีนักลงทุนหลายค่ายที่เขาสนใจจะเข้ามาลงทุนใน
ครับ อืม ครับ
EEC ไม่ว่าจะเป็นล่าสุดเนี่ยนะคะก็จะมี
อ่า
ในส่วนของจีนค่ะอาลีบาบา
ครับ อืม
ก็บอกว่าจะมาเปิดเมืองอีคอมเมิร์ซที่นี่แล้วรัฐมนตรีพาณิชย์ก็ไปคุยกับเยอรมันล่าสุดเนี่ยไปชวน
อืม
BMW เข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรม ยานยนต์ไฟฟ้าด้วยค่ะพี่ยุทธ
ดีครับดีครับนะครับก็เป็นโครงการที่เราเองก็วาดหวังเหลือเกินนะครับว่าถ้าแจ้งเกิดสำเร็จก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับแหมกลับจากสิงคโปร์นี่เสียงใสเลยนะ <laughs> เสียงใสเลยนะครับปุ๋ย
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะพี่ยุทธค่ะ
ขอบคุณนะครับปุ๋ยครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณปุ๋ยมาทินีเผ่าจำรูญผู้สื่อข่าวพิเศษประจำรายการ Money Shot ของเรานะครับเดี๋ยวพักครู่เดียวครับและไปร่วมกิจกรรมลุ้น gift voucher มูลค่า 4,000 บาทจากเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทหลังจากเราพักกันครู่เดียวครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทัน ทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบางจากผู้นำพลังงานทดแทน